ฉันขอใจก่อน
นี่ฉันมาก่อนนะเธอจะแซงคิวฉันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็ฉันรีบ ขอใจก่อนแป๊บเดียวจะเป็นไรไป เร็วหน่อยสิห่อนี้กลับบ้านให้ฉันด้วย
เฮ้ยคุณผมรีบเนี่ยผมจะไปทำงานสายแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอคะ
พอดีฉันต้องรีบไปห้างข้างหน้านี้ขอติดรถไปด้วยดิ
ฉันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ พอดีฉันต้องเลี้ยวซ้ายตรงปากซอยข้างหน้า เธอเรียกรถเองแล้วกันนะ
ห้างมันก็ไม่ได้ไกลจากซอยมาก เสียเวลาเธอไม่มากหรอก ขอให้ฉันติดรถไปด้วยนะ
งั้นเธอรีบขึ้นไปเลย นี่จอดตรงเนี้ยแหละ
ยังไม่ถึงห้างเลยนะ
ฉันก็อยากไปส่งเธออยู่หรอก แต่ฉันจะไปสอบไม่ทันแล้วเนี่ย
แล้วเธอจะรีบทำไมล่ะ ถ้าครูรู้ว่าเธอทำความดีอ่ะครูจะชมเธอด้วยซ้ำไป
เฮ้ยตกลงจะลงไม่ลงเนี่ย
ไม่ลง ยังไม่ถึงจะลงทำไม
นี่เธอจะหน้าด้านเกินไปแล้วนะ
หน้าด้านอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
ได้ ถ้าเธอไม่ลง ฉันจะเป็นคนลงไปเอง
เฮ้ยเดี๋ยว รีบไปเร็ว
เธอเป็นคนเอากระดาษใบนี้มาให้ฉันเหรอ
อยู่ตัวคนเดียวข้างนอกอ่ะ หัดระวังบ้างสิ ฉันขอใจก่อน นี่เขาอีกแล้วเหรอ
นางนี่มึงมาขัดแผนกูอยู่เรื่อยเลยเฮ้ยตกลงจะลงไม่ลงเนี่ย
ไม่ ยังไม่ถึงเลยจะลงทำไม
ได้ ถ้าเธอไม่ลง ฉันจะเป็นคนลงไปเอง
โอ๊ย ไม่นั่งแล้วเว้ย
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันขอโทษนะที่เข้าใจเธอผิด
ไม่เป็นไรหรอก แค่เธอปลอดภัยก็พอแล้ว นี่เธอมีสอบไม่ใช่หรอ
อุ้ยใช่ ฉันลืมไปหมดเลย
รีบไปกันเถอะ